สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำปุ๋ยเปลือกไข่นะครับ ใครมีเปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะครับ หาง่ายๆ ปุ๋ยเปลือกไข่ ใครๆก็มีนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของเรา เปลือกไข่ครับ ผมบดมาแล้วนะครับเนี่ย ไข่สิบฟองนะครับ ไข่สิบฟอง ผงชูรสนะครับ แล้วก็เกลือ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาทำเลยนะครับ ผงชูรส หนึ่งช้อนนะครับ และเกลือนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียวก็พอนะครับ แค่ปลายช้อนนะครับ นะครับ คนให้เข้ากันนิดหน่อยนะครับ ปุ๋ยเปลือกไข่ เอาไปใส่โคนต้นนะครับ โคนต้นไม้ พริก มะเขือก็ได้นะครับ ดอกดาวเรืองก็ได้นะครับ ดีมากเลยนะครับ เอาใส่ขวดเขย่าดีกว่านะครับ นี่ครับ เขย่า เขย่าเข้ากันเลยนะครับ นะครับ เสร็จพอดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำอัน เอาไปใส่โคนต้นไม้เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปใส่ครับ วิธีการใช้นะครับ ก็เอามาโรยโคนต้นนะครับ เนี่ย โรยพอประมาณนะครับ เราไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้ก็ รดน้ำตามเลยนะครับ รดน้ำนะครับ นี่ครับ เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวปุ๋ยเปลือกไข่แล้วก็ทำงานของมันเองแหละครับ ต้นไม้แล้วก็จะสวยแข็งแรงนะครับ